ถ้าคุณเชื่อว่าเมืองในเทพนิยายมีอยู่จริง ปรากคือหนึ่งในนั้น เมืองหลวงของสาธารณรัฐเช็ก เมืองที่สร้างมากว่า พันหนึ่งร้อย ปี เต็มไปด้วยปราสาท โบสถ์สไตล์โกธิก ถนนหินโบราณ และแม่น้ำวัลตาวา ที่ไหลผ่านหัวใจของเมือง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักเมืองปราก ทั้งประวัติที่น่าหลงใหล และสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงามราวเวทมนต์
เมืองปรากเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ศตวรรษที่ เก้า โดยราชวงศ์พรีเมสลิดและเติบโตขึ้นเป็นศูนย์กลางการค้าในยุโรปกลาง ปรากเคยเป็นเมืองสำคัญของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในยุคของจักรพรรดิคาร์ลที่ สี่ ผู้ทำให้ปรากกลายเป็นเมืองที่รุ่งเรืองที่สุดเมืองหนึ่งของยุโรปในยุคนั้น และยังเป็นผู้สถาปนามหาวิทยาลัยชาลส์ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปกลาง หลังสงครามและการเปลี่ยนผ่านหลายยุคหลายสมัย เมืองปรากรอดพ้นจากการถูกทำลายในสงครามโลกครั้งที่สองทำให้เมืองยังคงสถาปัตยกรรมโบราณ ได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป และนั่นคือเหตุผลที่เมืองนี้ถูกยกให้เป็น UNESCO World Heritage Site
เมื่อมาเยือนปราก จุดแรกที่ห้ามพลาดคือ ปราสาทปราก ปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในโลกตาม Guinness World Records ถูกสร้างมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งแปดแปดศูนย์ ภายในประกอบไปด้วยพระราชวัง โบสถ์ หอคอย และลานกว้างมากมาย และที่โดดเด่นที่สุดคือมหาวิหารนักบุญวิตัส สถาปัตยกรรมโกธิกที่งดงามราวกับฉากในหนังแฟนตาซี จากบนปราสาทคุณจะมองเห็นวิวของตัวเมืองปรากทั้งเมือง เป็นหนึ่งในมุมที่สวยที่สุดของยุโรป สะพานชาลส์สร้างในปี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งสะพานประดับด้วยรูปปั้นนักบุญกว่า สามสิบ องค์ และเป็นเส้นทางสำคัญเชื่อม Old Town กับ Castle District หากคุณมาปรากตอนเช้า และได้เดินบนสะพานตอนที่หมอกค่อยๆ ลอยเหนือแม่น้ำ จะรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในนิยายจริง ๆ ใจกลางเมืองปรากคือ Old Town Square ที่เต็มไปด้วยอาคารหลากสไตล์ ทั้งโกธิก บาร็อก และเรเนซองส์ไฮไลท์สำคัญคือนาฬิกาดาราศาสตร์ Astronomical Clock ที่มีอายุมากกว่า หกร้อย ปี ทุกต้นชั่วโมง นาฬิกาจะขยับ และแสดงโชว์หุ่นเคลื่อนไหว เป็นหนึ่งในนาฬิกากลไกที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังใช้งานได้อยู่ ข้ามสะพานชาลส์ไปคือย่านเลสเตอร์ทาวน์เต็มไปด้วยคาเฟ่ ร้านขายของทำมือ และบ้านโบราณที่ยังคงสถาปัตยกรรมในยุคกลาง หากเดินขึ้นเขาเล็กๆ ไปยังเพทรินฮิลล์ คุณจะได้เห็นวิวเมืองปรากที่สวยราวภาพวาด หนึ่งในจุดถ่ายรูปที่นักท่องเที่ยวยกให้เป็น must visit แม้ปรากจะขึ้นชื่อว่าเมืองโบราณ แต่ก็มีความทันสมัยซ่อนอยู่ เช่น Dancing House อาคารดีไซน์โค้งเหมือนคู่รักกำลังเต้นรำ เป็นผลงานการออกแบบของแฟรงก์เกอรีสถาปนิกระดับโลก ใครชอบงานสถาปัตยกรรมร่วมสมัยที่นี่ห้ามพลาด วัฒนธรรมของชาวปรากมีเอกลักษณ์ ทั้งเทศกาลดนตรีแจ๊ส เทศกาลเบียร์ ไปจนถึงตลาดคริสต์มาสที่สวยติดอันดับยุโรป อาหารขึ้นชื่อก็มี เช่น กูลาช pork knuckle และขนมกรวยหวาน ทราโดนิก ที่หอมหวานทานง่าย ที่สำคัญ คนปรากรักการเสพงานศิลป์และดนตรี ทำให้เมืองนี้เต็มไปด้วยโรงละครโอเปร่า และคอนเสิร์ตมากมาย ในราคาย่อมเยา ปรากเป็นเมืองที่ผสมผสานประวัติกว่าพันปี เข้ากับชีวิตสมัยใหม่อย่างลงตัว เป็นเมืองที่เดินง่าย ปลอดภัย และสวยแบบไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมปรากถึงถูกเรียกว่าเมืองแห่งเวทมนต์แห่งยุโรป ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางสายประวัติศาสตร์ ศิลปะ สถาปัตยกรรม หรือคนที่แค่ต้องการเมืองสวยๆไว้ถ่ายรูป ปรากจะทำให้คุณหลงรักตั้งแต่แรกเห็น